สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ด กับข้าวแลงเนาะมื้อนี้ก็จะเป็นเมนู แกงไก่ใส่ฟักทองนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะดังไฟเนาะ เดี๋ยวดังไฟก่อนนะคะทุกคน ติดอีกบ่บุ ฝนก็สิตกเด้อค่ะ สิแล้วบ่บุนี่ เราจะแกงฟักทอง อีสานบ้านเราก็เอิ้นบักอื้อหั้นล่ะ เราจะแกงไปให้แม่นะคะ พอดีว่าวันนี้มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดโอ เพิ่นก็เลยให้แกงท่า ติดให้แหน่เด้อ เดี๋ยวดังไฟก่อนนะคะทุกคน น่าสิติดแหละ ฝนก็สิมา เอาน้าตุ่มมาแล้ว
ฝนเหรอ
เออ
นี่เอาเข้ามานี่เตาอ่ะ
เนี่ยมันไหลไง อยู่บ้านทางดินตะเหมือนแห้ง ไหลผ่านไปเลยเด้อ มันสิจมเต้าจังไดบะ
ผ่าส่วนมาเลย
เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง ฝนมาแล้ว ฝนฝนฝน โอ้ดำ ตอนฝนตกแห้ง ได้ละ โอเคค่ะ เท่ากับได้ดังไฟไปแล้ว ดังไฟไปแล้วก็สิมา สับไก่เนาะเหมียวห้ามโบนแหม อย่ากวนอย่ากวน เดี๋ยวเฮาก็ สับไก่เลย เหมียวออกไปเลยนะตุ้ม <laughs> เดี๋ยวเฮาสับไก่กันเลยนะคะ จักติดบ่ติดไฟก็ดังไว้อยู่หั่นล่ะ เหมียวหยุดเลย คือวุ่นแท้บัดนี้ หืม กูเรามาบังกล่องกันแหม เหมียวเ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 มียว มาพี่มา พี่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  เมียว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  เร็วเร็ว โอ้ ลงไป
เปลี่ยนจากใส่ไก่เป็นใส่แมวดีกว่า
หุ่นของกินต้องอยู่ข้างล่าง
อืม
อุ้ย ความทิมซะแล้วเนาะ ใหญ่บ่นะตุ
อืม เอารสประมาณละ
บ่ใหญ่นะ มันก็สิกระเด็นในเด้อค่ะ เปื้อนเบิดแล้วล่ะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปค่ะเพราะว่า เฮ็ดงานก็เลยบ่ได้ลงคลิป ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ ได้โครงไก่มาสองโครงนะคะ นี่อันหนึ่ง ผู้เพิ่นเฮ็ดโอ้เพิ่นคือสิหายแล้วล่ะคือ เพิ่นถ่ากินข้าวบ่ทันได้เฮ็ดแล้ว มันเป็นตึงเสือเปื้อน
สีดำไม่เป็นอะไรหรอก
ไม่กินหรอเนี่ย หอยนางรมอ่ะ
ตอนนี้อิ่มแล้ว
โอเคค่ะทุกคน แล้วเราก็สิมา หั่นบักอึกัน หั่นฟักทอง เป็นตาเฮ็ดหวานแซ่บเนาะ มาทุกคนเบิ่ง เบิ่งจ้ะ เป็นตาแซ่บแฮงเฮ็ดของหวานนั่นน่ะ แกงก็เป็นตามันเนาะนะทุกคน น้าตุ่มหมูเป็นตาเฮ็ดหวานแซ่บแรงว่ะ แต่หวานแบบ หวานมันแบบ นี่ ก่อนเด้อ รอก่อนนะ ถ้ามันรีบมันจะไม่อร่อย <laughs> เร่งมืออยู่นะคะตอนนี้ คนเฮ็ดโอกะท่ากิน ฟ้าวหลายมันก็สิบ่แซ่บเนาะ อันนี้จะเป็นสูตร ของอันเอง บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด แซ่บบ่ก็กินคือเก่าแหละ แซ่บบ่แซ่บก็กินเด้อ
นอนเฝ้า <laughs> อัญชลีเธอไม่ว่าอะไรใช่ไหม
นอนเลยจ้า เดี๋ยว
กิจการต่อไปฉันก็คือนอนเฝ้า
อันนี้คือ
ผ้าห่มฉันก็มีละแม่ เบิดละบอก
ยังอยู่ ตอนแรกเราหยิบสองห่อดิ เอาไปวางไว้คือเก่า ยังว่าเอาซ้ำนี่แหละ เดิมมันเท่าไหร่นะ 50
50 กว่าบาท
ห่อละ50 บาท
อุ้ย ตายแล้ว
น้าตุ่มว่ามันหลายบ่นี่ ที่น้องอันเฮ็ดนี่หลายบ่
ไม่รู้ฉันก็กะยังไงไม่ถูก
กะบ่ถูกคือกัน
ใส่หลายๆเลย
แต่ว่ามันก็ ไฟ บ่ว่าแม่นสิเฮ็ดหวาน อันนี้บักอื้อเพิ่น ไข่ปูนอะ
ฉันชอบให้มันแข็ง
ตอนที่แกงนี่เหรอ
อืม
ตอนแกงอ่อนเนี่ยแซ่บ เนี่ยมันอ่อนอ่อนอ่อนแต่ว่าบ่ได้เปื่อยเลยเดะอ่อนอ่อน โอ้กะสิไปล้าง ล้างแล้วกะสิ
เต็มหม้อเลย
ใช่ น่าจะเต็มหม้อแล้วแหละ แล้วหนูก็สิไปล้างนะคะล้างแล้วก็สิไปตำเครื่อง โอเคค่ะ เนี่ยนะคะ หอมกับผักอะล้างมาแล้วเนี่ย อันนี้คือใส่ตอนท้ายที่จะสุก โอ๊ยผมเขาตา แล้วเราก็จะตำเครื่อง นี่ค่ะก็จะตำเครื่องนะคะ ตำเครื่องไฟดับเบิดละ ตำเครื่องตำพริก เต็งโขก โอเค นี่นะคะ เครื่องของเราเดี๋ยวไปตำกันเลย อุ้ย <laughs> เฮียเบิด คั่วกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะไปคั่ว นี่นะคะ อันนี้จะเป็น ที่หนูตำมาเราก็จะคั่ว ไป โอ้ย เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอันบักอือมันเปื่อยแหม ดู อุ้ย กล่อง น้ำมันเปื่อยนะทุกคนเบิง ต้มไว้โดนโพดว่ามันสิบ่นี่ เนี่ยนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ กินได้ก็กินนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เอาไปส่งแม่แล้ว แม่เฮ็ดโอกะ เอาเขาไปกินในบริษัท ส่วนเราก็จะกินคนเดียวนะคะ อันนี้ก็คือข้าวที่สำนีว่า ลดหุ่น <laughs> อันนี้ก็คือแกงเรา แกงไก่
แกงจริงๆ เพราะว่าน้ำเต็มหม้อเลย
น้ำหลายไป จนเปื่อยแหม่ บักอือจนเปื่อย
หาหมักอือแทบไม่เจอหมักอือเต็มหม้อหาไม่เจอ
แซ่บอยู่เด้อ มันเปื่อยเนาะ
อืม พ่อใหญ่คัมภีร์บ่ได้อยู่ไหนหั่น
อยู่ มาด้วยค่ะทุกคน ได้อยู่นะ อร่อยอยู่ ทำเองนะคะ มันต้องกินกับข้าวเจ้าแซ่บเด้
<coughs>
เอาอยู่บ่
ไม่ นี่จะกินให้มันหมดเฉยๆ
ขออนุญาต แค่กระดูก <laughs> ฝนมาอีกแล้ว
ใครมากล้ามาถามฉันว่าถูกหวยไหม กูโพสต์ว่าโดนหวยแดกตั้งแต่ หวยยังไม่ออก
เขาไม่เห็นโพสต์แหละ มักหนังไก่นู้นหนังไก่กระแสบ ฟ้าเหลื่อม โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ